Click on Zombie Apocalypse.
ฮะ
เกมปั่นเว้ย
อ๋อนี่ฟรีคนแบบไอ้นี่แหละ
Free for all
เอ๊ะ
ฆ่าเลย
เอามา free for all ก็ได้
หันกลับไป
เอ้ย
ลีโอฟิต พี่โดน first blood ว่ะ
เอา เรียบร้อย
first blood คนแรกของเกมเลย
โอ้ย
This is Sparta!
ใครขึ้นบันไดอยู่อะข้างหลังข้างหลัง
เออ
ขอแล้วกัน
เฮ้ย
หน้ากากอีกาข้างหลัง
พี่ไม่ได้เป็นคนนี้
หน้ากากอีกา
คนเจมส์ด้วยคน
โอ้ยมันเยอะจังวะ
ไม่ต้องห่วงเนี่ยกูเก็บเอง
อุ้ยอุ้ยโอ้
อ๋อนั่นพี่อาร์มเหรอ
โอ้ย โอ้ my god
ทำไมน็อตมันโหดจังวะ
ไม่ถามสิ
น็อตทำตัวไว้สมกับเป็นน็อตชนะเลย
เอาเดี๋ยว
เอาพี่อาร์ม พี่โคตรโหดเลยอะ ฝีมือพี่ใช่ไหมที่วิ่งตัดหน้า
กู 06แล้วอะ
โอ้ยใครยิงธนูไฟอยู่
เดี๋ยวเน็กเทป
กูไม่ไหวแล้ว
Smoke weed every day.
เน็กข้างหลังเข้า
Surprise, motherfucker.
ชนะ
อะไรวะเนี่ย
แล้วเน็กวิ่งตามคนนั้นข้างหลังเน็ก
ช่วงดวงตกเหรอวะ
ข้างหลังเน็กสี่สามสี่ตัว
ชนะ
ผม070แล้วอะ คือตีกับตัวหนึ่งยังไม่เสร็จอีกตัวหนึ่งมาตีผมต่อ แล้วก็โคตรเวรเลย
เน็กต้องใช้วิธี หาคู่ที่มันตีกันก่อนแล้วเน็กก็ค่อยเข้าไปตี
ไม่เด็ก
ลาก่อนเนี่ย
ไม่ใช่วิถีของอัศวิน
เราต้องห้ามโดนฟันจากด้านหลัง
เด็กนี่มันสงครามนะ
<laughs>
เด็กไม่เคยดูอ่ะ
แผลจากด้านหลังคือความอับอายของนักดาบนะเนี่ย
Ghost of Tsushima Ghost of Tsushima
Smoke weed every day.
แพ้ข้างหลังเหรอ
เอา
อ้าว
อ้าว
โถ่เอ้ย
กำลัง
โถ่
กำลัง
ลอยเลย
เอ้ย
มัน
กำลังขึ้นเลย
กูกำลังกระโดดเลย
อ๋อ
โอ้ย
สีแดง
สีแดง
สีแดงแนวนี้
ผมมีหลายคนเข้าสีแดง
เออมากันครบแล้วว่ะเราสี่คน ได้อยู่
สีแดงตรงที่ไหน
นี่มันอารีนาเนี่ย
อารีนาแล้วไง ใครก็เข้ามา
เราสปาร์ตาคัส
สปาร์ตา
ไป
เปิดประตู เปิดประตู
ฆ่ามัน
ใครตีกูวะ ไอเด็กเลือดกูเหลือครึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่กู ฆ่ามัน
สวยโอ้ยโอ้ยเพื่อน
ไป
แอรี่เหรอ
เด็ก
เฮลมี
กูใช่ไหมกูบอก
ไม่ใช่กู
เมื่อกี้กูเห็น
ลุย
น็อตอย่าฟันเพื่อนนะ
อะไรนะ
อย่าฟันเพื่อนนะมันเกิดใหม่
ไอคนหน้าน็อตมันเหวี่ยงดาบไปมาอยู่อะโดนหัวเพื่อนเนี่ย
เหี้ย กูบุกแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มี impostor อยู่ ไอ้กูรู้สึกไม่มี
โอ้ย
impostor ล่อมัน
ใครมันหวดใส่หน้ากูวะ
เข้ามาล่อมันเข้ามา ล่อมันเข้ามาดีกว่า โอ้โหพี่อาร์ม
ไม่
เดี๋ยว
ไป
พี่บอกให้ทำไงเราต้องให้เข้าไปกันก่อนไหม
ใช่ใช่ให้เขาแทงกันก่อนแล้วใช่ไหม
คิดเหมือนกันเลยว่ะ
ไป
มีไอ้น็อตจะไปอยู่คนเดียว
เอาอย่าง
ไป
ไป แหละ
น็อตปกป้อง
ตายแล้ว
โอ้ย ไม่ไหวว่ะถอยก่อน มันชุลมุนเกินแล้วเพื่อนชอบฟันโดนเราอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมาดีว่ะฝักรอบนี้ สีแดงเหลือเยอะว่ะ
ไป ย่ำ
ใครมันยิงกูว่าหัว
ไหนนะ เอา
ตายออดตายบ้า
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอาว่า
เออ
แต่เราได้ผลว่ะพี่
ใช่
ย่ำไปแล้ว
คนข้างล่างโคตรเยอะ
ใครก็ได้วะ
ไม่ยอม
ไปไปไปกันเถอะ
ล่อมันเข้ามาหาเราด้วย
โอ๊ย
ไป หมอ
สีแดงชนะครั้งเดียวเองอะ
ครั้งนั้นเรา
เราสามคนอยู่ข้างล่างไงครั้งนั้น
โหด รอบนี้อยู่ข้างล่างกันเป็นฝูง
รอบนี้อยู่ข้างบนเป็นผมเลย
เล่น safe เล่น safe
โอ้ยมีคนปาระเบิดไฟมา
มันเปิดกับดักได้เนี่ย ตรงด้านซ้ายขวาของแมปอะที่เป็นแท่นคันโยกอยู่อะ
มาแล้วมันเข้าทาง
พี่รอผมด้วย
ซ้ายเหมือนเข้า
พี่อย่าไปคนเดียวรอผมด้วย
พี่ได้อยู่
เอา
เนี่ยพี่มาช่วยแล้ว
มาเอ็กซ์โอเลือด
เอาไปเอา
พี่เนี่ยกระโดดทิ่ม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ เพื่อน sorry ว่ะ แทนเพื่อน
รอบนี้ดูดีว่ะ
รอบนี้ดูดีว่ะแต่มันอยู่ไหนวะ โอ๊ยเพื่อนโดนยิงว่ะ
นั่นสิ เอ้า
โดนยิงจากไหนวะอ๋อฐานมันเลย
เรียบร้อย
เมื่อกี้ชนะหรือแพ้
ชนะชนะ
ชนะดิพี่รู้แล้ว
นะ
ถ้าพี่ไม่ตายแล้วจะชนะ
มาต่อ บ้า ไป อุ้ย
เฮ้ยมันมีคนเหมือนปาระเบิดไฟมาก่อนมันขึ้นไป
แม่นจัง เออ
นั่นกัน พี่รอเนี้ยด้วย
โอ้ยไม่ถูกกับโล่เลยว่ะเนี่ยจัดการนี้
เอ้า โดนไฟตายสิ
มีคนเข้ามา
ทุกตัวตรงนี้โล่หมดเลยพี่
ข้างหลัง ใครมันฟันกูว่าครึ่งหลอดเลย
เฮ้ยโอ้โหมีคนบล็อก body block อ๋อ
โอ๊ย
แหม
โอ้ยเพื่อน
เหี้ยฆ่ากันเองเลย
โอ้ย5-1 เอา
<laughs> Go go go
ดูกับดัก
เอาว่ะ
ไอแอมน็อตชนะ
พี่วิ่งไปเปิดกับดักก่อน
ไปกับพี่อาร์มเลย
ไปไปไป
โอ้ยอย่าขึ้นกันไปหมดอยู่ข้างล่างด้วยอยู่ข้างล่างด้วย
ยามระวังธนู
โอ้ยมันไปด้านซ้ายเต็มเลยอ่ะ
ใช่ด้านซ้ายเดี๋ยวเราตีขวาแล้วเราค่อยเข้าซ้ายดีกว่า
ด้านขวาเพียบเลย ไอ้ด้านซ้าย ไปละ เราต้องวิ่งตัดสนามว่ะ
อุ้ย ขวาเพียบ
ไปพี่บุกกับผม
ขวาเพียบเลย
ผม support หลังพี่อยู่ ดีมากพี่
โอ้ เออโอ้ย
เอาธนูก่อนเลย
เฮ้ย
โอ้ยใครมันโดนเข่าเนี่ยโอ้ยอ้าโอ้ยอ้าโอ้ยเนี่ย
สวย
<laughs> นอนมันพอดี เงาพี่มันไกลไปอ่ะ
สวย
พี่ไปกับพี่อาร์มอยู่เนี่ย
เนียบเนียบในบ้านมันสองตัว
พี่อยู่ข้างหลัง
เนี่ย
ไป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 ด้วยกันเนี่ย
เฮ้ยไปไปไปเออนั่นแหละ
โดนเพื่อนฆ่า
เอ้ยเอ้ยเพียวเอ้ยเอ้ยอุ้ยโอ้อุ้ยเออเรียบหลังเข้า เออ
สวย
พี่อา เออสวย
ว้าวพี่
ไอ้ เหลือใครอ่ะ
บอกแล้ว
ชนะเหรอ
พี่ต้องไม่ตายไงพี่บอกแล้ว
นี่
นะ
ก็เนี่ยก็ต้องไปกับพี่ไง
มา เอาเรื่อง
ไปพี่แผนเดิม พี่รอเนี้ยวิ่งข้างหลังด้วย เนี้ยบล็อกหลังให้พี่อยู่ มันไม่มีตัวไหนเข้าหลังพี่ได้หรอกถ้าเนี้ยอยู่เนี่ย
เราต้องใช้ท่าสับนี้ต้องเอาให้ได้สักตัวกัน
พี่ไม่มีเพื่อนตาม
ไม่ได้ว่ะกูถอยแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้า
เฮ้ยด้วยช่วยด้วยพี่อย่าทิ้งผมไว้อย่างนี้
เดี๋ยวถอยมาเดี๋ยวถอยมาหลายตัวเดี๋ยว
พี่ ไม่โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่
ว้า
สวยเนี้ยอ้าว
โอ้ย เพื่อนลาก่อนดูเรื่อง
แม่งโดนลุมเสียบ <laughs> มันฆ่ากันเองมั่วมาแล้วดูดิ
เราจะชนะว่ะ
โคตรห่างอ่ะ
เฮ้ย พี่อาร์มอ๋อพี่อาร์มตายแค่6มันดูสกอร์พี่ไงอ่ะ
อุ้ยเสียหน้า
พี่อาร์มได้ที่1นะ
ใช่ไง
สกอร์พี่มันดีสุด
รอบไหนที่พี่ไม่ตายพี่ชนะไง
หมดแล้วเนี่ย
เสร็จไปหนึ่ง
โอ้ย
เบื่อแล้วเพื่อนฟันพี่อ่ะ เนียบข้างๆนี้ สวย
โอ้
เหลือที่อ่ะ
ธนูเหลือธนู
ใครยิงพี่
เฮ้ยสวยนะเอ้ยเหลือดาบด้วยพี่
เหลือสองตัวเอง
ไอ้ดาบพี่จัดการเอง
เออไม่ตาย เอ้ยเอ้ยแพรรี่เฮ้ยมา
แล้วใครเดินขวางเนี่ย
เฮ้ยสวยจัง
แจ็คสเปโร่นี่เดินขวางเหรอ
ไปพี่ยามลุยเลยชนะทางมาก
ไม่แล้วมาเล่นธนู
ไปเลยพี่ยามยอด เออสวย
หัวขาดไป
เดือดดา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 ว
เพื่อนน่ะชอบฟันเรา <laughs> เพื่อนชอบแบบควงดาบควงอะไร เนียบรอเสียบหลังพี่อยู่
โอ้ยเยอะว่ะไปดีกว่า
พี่ยันข้างหน้าไว้ ข้างหลังไม่มีใครเข้าเลยพี่พี่เล็งข้างหน้าอย่างเดียวเลย
สวย
ข้างหลังไหวแล้วพี่ทะลุไปแล้วไปกับเน็กแล้ว
ไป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  โอ้สวยเล็กระวัง โอ้ย
โอ้ยใครฟันน่ะ
โอ้ ใครฟันวะกู
สวยอยู่สวยอยู่
น่าจะ
สวย ไม่โดน
ไม่
สวย
โอ้ใคร
หมดแล้วหมดแล้วชนะชนะ
เฮ้ยเราไล่มาแล้วว่ะ5-6ว่ะ
เออเรา
เอาวะ ไอ้เชียทีมนั้น what the fuck แล้วอ่ะ
นี่
<laughs>
เล่นเหมือนเดิม พี่ให้พี่ลึกเกินรอด้วยพี่หลังเข้า
ยัง
อามอย่าพี่อามกำลังจะตาย
ไม่
แผนเดิมแผนเดิม
เฮ้ยแต่มันก็ฟันเพื่อนมันไปเว้ย
เออ
เราได้อยู่เราได้อยู่
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
มันต้องมีคนกันหลังคนอยู่
พี่อามก็เสียแล้ว
อุ้ย
4-4อ่ะ3-4แล้ว3-3เชียร์แพ้
เฮ้ยน่าจะได้อยู่นะ
เฮ้ยเออ
ไอ้นี่เล่นเก่งอยู่นะ
เออ
มันแพรี่เก่งอ่ะ
3-2อ่ะ ไม
เว้ย่
เรียบร้อย GG ไอตัวนี้หนีแล้วอ่ะ
ครับผม
เดินถอยหลังแล้วเอ้ย
เออเอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยไป
เฮ้ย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 เอาดิ
เอาว่ะ
ไอ้ดาบนี้โคตรแรงเลยนะ
ดาบนี้แรงมาก
เออ
สองทีเองถ้าปาด
หลังเข้าเพื่อน
โอ้
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
ไม่รอดแล้วแหละ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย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 
1-1ว่ะ
เอาเว้ย
เฮ้ย เอาวะ
เฮ้ย ก็เก่ง
ฝั่งนู้นถอยแทนแล้วเว้ย
ช้ากว่านิดเดียวเอง
ดี เออ